กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวันวานยังหวานอยู่ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ยหนูอ้อม
ป๋า ป๋าทำอะไรอ่ะ
พยายามออกกำลังกายลดเอวไง รุ่นแม่ใช้เนี่ยไอ้ที่ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเนี่ย
เคยเห็นแต่อันนี้มันจะแตกอยู่แล้วนะคะ
ไม่ยอมหมุนเลยบอกว่าตอนนี้พระเอกในวงการเขาฮิตเรื่องการออกกำลังกายมาก อยากจะ in trend ต้อง fit and firm
วันนี้ก็เลยจัดพระเอกมา
ฮะ
fit and firm กันที่นี่เลยค่ะ
นั่นน่ะ จะทับกันอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยไปดูไปดูไปดู
ปะปะปะ
ไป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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้โหนั่งปักปักกันมาเลยเนี่ย
นี่ไง
นั่งกันมาเลย
วันนี้จัดมาเลยพระเอก
นั่งกันมาเลย
สามคนค่ะคุณซีคุณเวียแล้วก็คุณป้องค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ต้องบอกว่าอย่างนี้สามคนนี้เป็นหนุ่มที่รักสุขภาพมาก
มี
ดูได้จากความ fit and firm
ตอนนี้อ้วนครับ <laughs> ยังไม่ยังยังไม่ลีนออกเลยฮะ
อ้วนขึ้นเหรอ เหมือนกันเหมือนกันสมัยก่อนมันก็ ตอนนี้ไม่ได้ lean ไม่ไม่ค่อยได้ lean เลยช่วงนี้ไม่ค่อยได้
ครับ
ไม่น่าล่ะมันถึงได้มารวมๆกันอยู่เป็นลูกเดียวเออคุณป้องล่ะคุณป้อง
lean เลย เออ เออ เออ
ครับก็เล่นไปเรื่อยครับเล่นเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆ
เล่นเพิ่มน้ำหนักเหรอ
เพิ่มน้ำหนักครับเล่นมีหลายแบบเนาะบางคน
นี่เล่น
อืม
อ๋อคือเล่นเวท
ผอมจากเป็นล่ำบางคนอ้วนมาเป็นล่ำอย่างเงี้ยแล้วแต่ผมมาจากผอมค่อยค่อยมี
อ๋อ ขอ
ค่อยค่อยเป็นกล้ามอย่างเงี้ยครับ
เหรอ โอ
อ๋อแบบนั้นคุณคุณคุณเวียล่ะ
้ เออเออ
ครับ คือจริงๆเนี่ยผมอยากจะ เล่นให้มันเหมือนกับว่า firm แต่ว่าไม่ใหญ่มากให้มันชัดๆหน่อยให้มันดู
ติดเลยเสพติดการออกกำลังกาย
ครับ ก็มันจริงๆมันมันมันเริ่มต้นจากการที่ที่ที่เหมือนกับว่าเป็นใบสั่งให้ผมเนี่ยฟิตหุ่นให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับให้ดูเหมือนกับว่าไม่ก้องแก๊งอะไรเงี้ยพอเล่นปุ๊บเสร็จแล้วผลตอบรับมันดีคือคนพูดถึงว่าเฮ้ยเวียดูดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ ใช่
มันเลยติดคือแบบเฮ้ยมันดีขึ้นจริงๆเหรอครับพี่อะไรเงี้ยเราก็เลยเอ้ยเราอยากจะเก็บรูปร่างดีๆนี้ไว้ก็คือต้องเล่นตลอดผม
อืม
แล้วแล้วคุณป้องอ่ะ
คุณป้องด้วย
ก็
เกี่ยวไหม
ป่ะ
เหมือนกันครับตอนแรกจำได้เล่นละครเรื่องแรกเรื่องเลือดหงส์
ค่ะ
เวลาตัวเองเช็คเทปอะรู้สึกทุเรศตัวเองจริง
อืม
ทำไมมันเป็นยังไงเหรอ
คือมันผอมมากสมัยนั้นไว้ผมยาวๆแสกๆ
เป็นยังไงคะ
เออเออเออ
นิดๆอย่างนั้นแล้วก็กระทั่งพอมาทำงานพี่บอยก็เลยว่า ไปเล่นเลยให้ให้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
อ่าไปเล่นมีใบสั่งมีใบสั่งเหมือนกัน
ครับก็เหมือนกันพอเล่นแล้วก็เห็นผลมากขึ้นสุขภาพดีหุ่นโอเคหายเสื้อผ้าแล้วก็มันเป็นงานด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็เลยว่าเออเล่นต่อมาเรื่องมาเรื่อยๆ
แต่ซีนี่เขาไม่ได้อย่างนั้นนะเขา
อืม
ครับ
เขาเริ่มมาเพาะกายเริ่มเล่น
จากไหนคะ
เล่นเวทเล่นอะไรเนี่ยเพราะว่าเขาอุบัติเหตุตอนเล่นละครไง
อ๋อเหรอคะ
ครับใช่ครับ
เออเขาเล่นบูใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นเกิดอะไรคะ
เล่นบูเรื่องลูกค้าเนี่ยแหละครับแล้วแล้ว
ค่ะ
เออ
ผมเกิดอาการบาดเจ็บแบบหัวไหล่หลุด
ไหลหลุด
อืม
แล้วทีนี้ตอนนั้นมันเรื้อรังแล้วมันรักษาไม่ถูกต้องกินยากินกินขาดขาดให้หายบ้างผังผืดขึ้นครับทำให้เกิดหัวไหล่ติดคืออาการหนักถึงขนาดว่า
อ๋อ
ผมหยิบก้อนหินแล้วเคลี้ยงมันไม่ได้ครับมันพร้อมจะหลุดตลอดเวลาคือเหมือนเอ่อกระดูก
จริงอ่ะ เบ้ามันหลวมเงี้ยเหรอ
ใช่เบ้ามันหลุดออกจากเบ้าแล้วครับมันมีการฉีกขาด
ไปเชียงกงดิไปเชียงกงซื้อลูกหมากใหม่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เครื่องยนต์ โอ้โห คนละอะไรไปซื้ออะไรอย่างนั้นได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแต่ว่ามันดูตรงกันข้ามเลยคุณถึงขั้นแบบว่าไอ้ยกจะคว้างก้อนหินไม่ได้แต่คุณมาฟิตเนส
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ได้ไงแล้วมันยังไง
มันมันต้องรักษาควบคู่ยังไงฮะผมนี่ใจใจใจจะยากกว่าคนอื่นเขามากเลยฮะตอนแรกๆเนี่ยที่ไปยกพอไปเจอพี่ใหญ่เนี่ยคือหัวไหล่
นานไหม พี่พี่ใหญ่นี่คนนี้นะสวัสดี
ใช่พี่ใหญ่ผมฮะ
อาเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะพี่ใหญ่สวัสดีค
ครับพี่ครับสวัสดีครับอ่า
เทรนเนอร์ผมเองฮะค่รับ
ะ
ตอนแรกไปเจอตอนแรก
พี่ใหญ่ดูแลใครบ้างเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ดูแลใครบ้างวี เวียด้วยไหม
เวีย ครับ
กับกับกับคุณนี้ซีนี่เนี่ย
กับซี
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าคือพอเขา train แล้วแบบมันทำให้ดีขึ้นเลยเหรอ
ใช่คือไปไปตอนไปพบพี่ใหญ่นี่พี่ใหญ่เห็นแล้วหัวไหล่ผมแบบเบี้ยวฮะเบี้ยวเลย
อะไรเขาบิดไปข้าง
เบี้ยวเลยครับ
ผมผมไล่บิดไปข้างหนึ่งนี่เราเราทำให้เขากลับมาอย่างนี้ได้โดยการด้วยการไปไปไป
ครับ
weight training เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สามารถเลยพี่
คือมันมีหลายระดับ weight training หลายคนมองว่าเป็นยกน้ำหนัก
เออใช่
ที่จริงไม่ใช่ครับ
มันเป็นยังไง
มันมีระดับแรกๆเบาๆเนี่ยก็ระดับกายภาพต่อจาก rehab ออกมาจากโรงพยาบาลอาจจะมากายภาพเบา
ครับ ฮะ
อืม
ๆเพื่อสร้างกล้ามเนื้อรอบๆให้กล้ามเนื้อส่วนนั้นได้ออกกำลังกายสักพักหนึ่งแล้วเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้กล้ามเนื้อรอบๆแข็งแรงขึ้นแล้วเราก็ค่อยๆ
ฮะ ฮะฮะ
อืม
อ๋อ
ทำขึ้นมาเรื่อยๆจนมันเท่ากันแล้วความแข็งแรงเพิ่มเราก็เพิ่มกล้ามเนื้อขึ้นมาทั้งหมด
กว่าคุณจะหายหลายเดือนไหมเป็นปีเหรอ
จริงๆบอกว่าหน้าหน้ามันปีแต่ว่าตอนที่เรายกลมเปล่าครับตอนแรกๆคือ
ฮะ
ยกลมเปล่าคืออะไรคะ
คนลมเปล่าครับ ไม่มีไม่มีน้ำหนักเลย
คืออะไร
ให้มือเปล่า
อ๋อ
ทำไงทำไงนะ
คือคือนั่งมันจะมีเก้าอี้มันต้องนั่งแล้วก็
อ่าสมมตินั่ง
ยกเพื่อเพื่อเพื่อใช้กล้ามเนื้อส่วนที่มันฝ่อไปครับคือมันบาดเจ็บไม่อย่างเงี้ยครับทำอย่างเงี้ยให้มันมีการ
เงี้ยเหรอ ขยับ
กล้ามเนื้อส่วน
ยืด
ให้มันให้
นั้นได้ใช้แต่
ยืด
ได้ออกกำลังกายให้ออกกำลัง
ไม่ได้เหวี่ยงอย่างนี้นะฮะก็คือ
อ๋อให้มัน
ออกกำลังกล้ามเนื้อส่วน
ให้เนี่ยอยู่
ได้ออกกำลัง
นั้นครับ
อย่างเงี้ยครับวันละสิบเซตเซตละสิบสองถึงสิบห้านะพี่อยู่
อ๋อ
อ๋อ
ประมาณสามถึงสี่เดือน
นี่ก็เป็น weight training ละ
เอาเลยฮะ
ประมาณสามถึง
อ๋อ
อันนี้เป็น weight training ได้แล้วเหรอฮะ
สี่เดือน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็มันน้ำหนักลมเลยนะ
ไม่แต่กล้ามเนื้อมันบาดเจ็บอยู่นะฮะมันมันก็ได้การ
การ คือคือต้น
ของเขาก็ได้แค่
ยืด
แขนเราคือน้ำหนักครับ
นี้ไง
ครับ
อืมแขนเราคือน้ำหนักเอง
ใช่ครับ
ผมอยู่แบบก้มเงี้ย
อ๋อ
ครับ
เหมือนเหมือนคน
ฉันอยากคะ
ใช่ฮะเป็นอย่างนั้นเลย
ลักษณะคล้ายกอริลลาจะโมโหหรืออะไรสักอย่าง
เออ ป๋าทำอย่างนี้อีกนิดนึง ทุบเข้าไปทุบ เออ ใหญ่มาก
เดี๋ยวให้ให้ให้โชว์วิธีการเสริมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้พี่ใหญ่บอกนิดนึงเล่นมันได้ประโยชน์ตรงไหนหรืออะไรยังไงจะจะจะเอาใครที่เล่นเล่นตรงไหนก่อนเอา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 พี่เวีย
ไหนก่อนครับ
พี่เวียก่อน
ก่อนไหม
ครับ
พี่เวีย เอ๊ะเราเล่นเวทมากๆแล้วเข่าเราจะขึ้นอย่างนี้ไหมครับ
ครับไม่เกี่ยวครับ
ไม่ใช่
จั๊กจี้ไหม
ผมชอบทำผู้หญิงมาขอนับอะครับ
มีการขอนับเขาด้วย
ก็นับกันนานอ่ะ
เออให้มันได้อย่างนี้สิ
มาเดี๋ยวครับนี่คือท่าอะไรครับพี่ใหญ่
อ่ะ
นี่นี่เรียกว่า incline dumbbell curl
อิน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 อะไรนะพี่ Incline dumbbell curl Incline dumbbell
incline incline dumbbell curl
Incline
curl
หงายหน้ามือนะครับ
dumbbell
หงายหน้ามือ
ครับผมครับนี่ครับ
อ่าแล้วศอกไม่มาข้างหลังข้างล่าง
มันมันมันได้มันได้อะไร มันได้อะไรพี่พี่ใหญ่กล้ามเนื้อหน้าแขนอ๋อให้
กล้ามเนื้อหน้าแขนครับ
นี่ฮะ
ให้
นี่ฮะนี่ฮะ
ให้ biceps biceps ใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
บริษัทนี่ฮะ
ตรงนี้
คือเราเล่นท่านี้แต่ใช้น้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้อย่างงี้ป่ะพี่ แล้วแต่คน
เท่าที่ได้ครับ
เท่าที่ได้นะ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างงี้ weight training นี่เรา
จริงๆแบบนี้เราเองไม่ได้นะมัน
เองไม่ได้เลยนะ
อันนี้อัน
ไง
เออ
นี้สำคัญจริงๆนะครับอย่างผมกายภาพเนี่ยมากับพี่ใหญ่คือจริงๆแล้วมันคือน้องๆหมอเลยนะครับ
นะคะ อืม
คือมันอารมณ์
มันนี่ใครฮะ
มันหมายถึงว่าทฤษฎีวิธีการ
อ๋อ
ลักษณะ
ทำ
ทฤษฎีอ๋อครับครับ
เออเออ
น้องๆหมอเลยฮะจริงๆขนาดนั้น
เอาคุณใหญ่ผมถามนี่ไอ้นี่ทำไมมึงงุ้งงักงุ้งงักอย่างเงี้ย
เออเพื่อเพื่ออะไรคะ
เขาทำงอไว้นิดหนึ่งเพื่อให้การจับของเหล็กเนี่ย
ฮะ
ไม่ไม่แบจนทำให้ปวดด้านในของแขน
อ๋อ
เหรอ
ปกติถ้าจับคานตรงเนี่ยมันผิดธรรมชาติเรา
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
เมื่อออกกำลังมันจะไปโดนด้านเดียวแล้วไปบิดกับข้อมือ
อ๋อต้องงององออย่างงี้
ใช่ครับไม่นั้นข้อมือกับปลายกับต้นแขนมันจะบิดกันเห็นไหม
อ๋อ อ่า
เขาเลยทำให้เอียงนิดหนึ่ง
อะไร
อ่ะ
โอ้ยอ๋อยัง
อะไรฮะยังค่ะ
อะไรฮะอันนี้ท่าอะไรพี่
แต่นี้ท่าจะน่ารักมากเลยนะฮะถ้าใครหลับตาแล้วไปฟิตเนสผมจะได้ยินเสียงคือเวลายกมันต้องออกเสียงครับ
อ๋อเหรอ
ครับมันต้องออกเสียงเพราะมันเพราะร่างกล้ามเนื้อมันต้องการออกซิเจน
จริงป่ะ
จริงอัน
ถามจริง
ต้องการออกซิเจนจริงๆครับเรื่องจริง
นี้จริงๆหรือว่า เหรอฮะ
เหรอ
คือจะสังเกตคือเราเรา
ที่เขาชอบแบบอื้ออื้ออะไรอย่างเงี้ยอ๋อเหรอฮะ
คือเราทรมานด้วยแล้วก็แบบมันเป็นการที่ช่วยในการที่แบบ ให้เรายกได้ด้วยครับงั้นเวลาออกเสียงมันก็จะแบบ
อืมอืม
แล้วพี่ใหญ่จะมา save ด้านหลังด้วยแล้วเราหลับตาแล้วเหมือนผู้ชายกำลังทำอะไรกันอยู่สักอย่าง
ทำไมล่ะ
เราถ่ายเฉพาะข้างบนนะข้างล่างไม่ถ่าย
ใช่ฮะเพราะพี่ใหญ่จะพูดเพราะพี่ใหญ่ก็จะบอกอีกนิดนึงครับอีกนิดนึงครับซีครับ
เอ้ย
คือเหมือนบิ้วเราช่วยเรา
อันนี้ อันนี้อันนี้เรื่องอะไรพี่เรื่องอะไรเรื่องอะไรช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องอะไร
หน้าแขนครับ
ช่วยอะไรแขก
เอาเหมือนกันเหรอ
ไม่งั้นนะ
อ๋อตรงนี้นะ
ความแตกต่างคือมันมีการ
ใช่
compound ที่กล้ามเนื้อหลังด้วย รวมมาถึงกล้ามเนื้อหลังด้วยทำงานร่วมด้วย
มันเป็นร่วมร่วมอ๋อร่วมกันร่วมกันร่วมกัน ครับ
ระวังนะระวังระวังโดนหน้า
หน้าแขนกล้ามเนื้อ
อ่ะอ่ะป๋า ทำไมเสียงเป็นกันแล้วคะคุณจี
คือที่พี่ใหญ่ต้องมาแตะนี่เพราะว่าเป็นการเพื่อไม่
อ๋อ
ให้ใช้หลังน้อยลง
ให้ ใช่ครับ
อ
ฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเราโกงฮะ
ืม
อ๋อเดี๋ยวโกงอ๋อไม่งั้น
ใช่เดี๋ยวโกง
ใช่ครับ
เราจะเหวี่ยงขึ้นมาอย่างนี้อ๋
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็เราเอาน้ำหนักมันไม่เยอะมากแต่เรา
อ
แล้วก็เราจะถอยศอกมาเพื่อใช้
โฟกัสก็คืออย่างเงี้ย
ครับ
ท่อนแขนด้านล่างช่วยด้วย
โอ้โหตึงเลย
ป๋า
อะไร
ตึงเลย
ป๋าต้องลองจัดไป
พี่พี่อันนี้หนักเท่าไหร่เนี่ยอันนี้หนักเท่าไหร่
ข้างละสิบปอนด์ครับตัวคานอีกสิบกิโลครับ
ข้างละสิบปอนด์ โอ้ย
สบายสบาย
ข้าง
ยัง
ว่าเสียระวังเจ็บหลังนะฮะ
ไหนยกสิคะ
ลอยไหมลอยไหม
ยกสิคะ
ยกอยู่
ยกไม่ได้เหรอคะ
เฮ้ยมันมันหนักอ๋อ
อ๋อว่า
เกิดพี่ยกไปแล้วหลังพี่ดอกเมียไม่เชื่ออีกว่ามันออกถ่ายรายการ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
สลับ
อ่ะพี่ป้องพี่ป้อง
คุณป้องคุณป้องยกหน่อยดิคุณป้องยกหน่อยดิคุณป้องคุณป้อง
คือถ้าอันนี้อกบนอกบนใช่ไหมพี่ใหญ่
ใช่ครับ
อกบนเหรอ
ครับ
อกไก่ก็คล้ายอกไก่
เป็นส่วนนี้ครับแนวนี้ครับ
อกบนเหรอ ป้องไม่ออกเสียงอะดิป้องยกขาขึ้นมาทำไมล่ะ
มันจะแนบหลังหน่อย
อ๋อเหรอ
สองทีครับ
อีกสองที่เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยนี่เล่นแป๊บเดียวตัวแดงเลยค่ะ
ทีเดียวครับ โอเคครับ
อ๋อ
เอาละอ้าวไอพี่ป้องออกมาก่อนคุณใหญ่ผมถามนิดนึงแต่ละคนเนี่ยเวลาเราไปไปเล่น weight training หรืออะไรเงี้ยเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ให้เวลากับกับต่อต่อวันหนึ่งเนี่ยนานสักเท่าไหร่
ไป
ไม่เกินชั่วโมงครับ ที่เกินมากๆนี้ก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดว่ายิ่งออกกำลังกายมากมันกล้ามเนื้อได้เยอะขึ้นไม่ใช่
ครับ ครับ
ไม่ใช่
ก็ไม่มี
อ๋อเหรอฮะ
การกระตุ้นเพื่อสร้างกล้ามเนื้อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่การออกกำลังกายทั่วไป
ประโยชน์
อืม
อ๋อ
คือกระตุ้นในเวลาที่พอเหมาะน้ำหนักที่พอเหมาะ
คือเราใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็พอแล้ว
ใช่ครับ
ต่อครั้งหนึ่งที่เราไปหรืออะไรอย่างนี้ใช่
ใช่ครับ
อืม
ไหม
สัปดาห์หนึ่งสองถึงสี่ครั้ง
เท่านั้นเองก็พอ
เวลาไป weight training กันคุณต้องทำอะไรบ้างหรือไปถึงก็เล่น weight เลย
ใช่ครับให้ warm นิดหนึ่ง
ต้องออกกำลังกายหรือยังไง
ต้อง
เราเล่น weight
ก่อนคะ
warm นะต้องยืดเส้น
warm warm โดยวิธีการไหนฮะ
ยืดเส้นนะครับ
warm กับเหล็กบ้างยืดยืด stretching บ้าง
อ๋อ
แล้วแล้วต้องออกกำลังกายก่อนไหมคะ
ต้องไปวิ่งก่อนไหมต้องอะไรก่อนไหม
เออ
ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องเลยฮะออกมาถึงก็เราสามารถไปยืดไปอะไรแล้วก็
อ๋อไม่ต้อง จัดเลย
warm นิดหน่อย warm กล้ามเนื้อนิดหน่อยแล้วก็เล่น weight ไปเลย
warm ฮะ warm พอให้ร่างกายอบอุ่นแล้วก็
อ๋อ
แล้วมันก็ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ
ต้องทานอาหารนะต้องทานอาหารครับ
ใช่ครับ
ต้องทานอาหารเสริมด้วย
ใช่มันเป็นเรื่องไม่เรื่อง
ที่ถามอย่างนี้เพราะว่าคุณซีเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาหันมาเปิดฟิตเนสแล้ว
ฟิตเนสเออ
ฟิตเนสของของของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่
ชื่อชื่ออะไร
ชื่ออะไรที่ไหนยังไง
Help ชื่อ Help Me Fitness ครับ
Help me
Help me หมายความว่าช่วยด้วย
Help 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 สุขภาพครับ
อ๋อนึกว่านึกว่า
Help
อ๋อ
พี่ใหญ่เป็นเทรนเนอร์อยู่ในฟิตเนสครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อทำไมถึงมา
ก็เริ่มต้นครับเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นทำไมทำไมถึงมาเปิดฟิตเนสด้วยกัน
ก็เริ่มจากนี่แหละครับก็ที่ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่ผมมาเล่นกับพี่ใหญ่แล้วก็เออเล่นเล่นกันไปเล่นกันมาก็สนิทกันก็มาเล่นด้วยกันก็ชักชวนกันมาก็เลยมีความรู้สึกว่าเออวันหนึ่งแทนที่เราต้องไปไปใช้ที่ของคนอื่นเนี่ยทำไมในเมื่อพี่ใหญ่มีศักยภาพในการที่จะช่วยดูแลพวกเราก็ทำไมเราถึงไม่เปิดกันเองอะไรเงี้ยก็จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าค่าอะไรก็ก็เลยชักชวนกันทำธุรกิจด้วยกัน
ฮะ อืม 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 อื มอืมอืม อยู่ที่ไหนเนี่ยไอเฮล
Help Help
เอ่อ
มีฟิตเนสเลยคุณเนี่ย
me
วิภาวดีหกสิบสี่ครับ
เปิดทุกวันไหม
เอ่อเปิดเปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับแต่ว่าวันวันพุธ
จันทร์ถึงเสาร์
วันพุธกับวันเสาร์ครึ่งวันครับ
จันทร์ถึงเสาร์
ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราให้ทั้งสามคนนี้นะคะเขาพาเราไปดูฟิตเนส
เออ
นะไปดูค่ะ
ครับ
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน
You all gonna move to the left, the left. You all gonna move to the right, the right.
ฐานะสถานะของน้องมิน
มีน่ะ
คือทุกอย่างใช่หมดเอางี้แล้วกัน
เอ่อ ไอ้นี่เจ้าชู้หลอกเด็กอันเนี้ยโอ้โหอันเนี้ยอันนี้หนักใจไหมหนักใจไหม
เออ
มีแฟนคนเดียวก็คือเอมี่
จริง รักจริงเลย
นะ
ครับ
เอมี่มรกตนะครับ
ไม่ใช่เอมี่กลิ่นประทุม
พอเบียร์ทอดทีไรมันอร่อยกว่าปกติทุกทีเลยเพราะว่าผมใส่ยิ่งกว่าใจครับใส่ความโสดลงไปด้วยครับ
เตะ เตะหนักมาก เตะหนักมาก
จะจำเอาไว้ทุกวันว่าเรายังคิดถึงกัน